แล้วเราทานพืชผักฤทธิ์เย็นเป็นส่วนมากแต่ทำไมบางครั้งปัสสาวะตั้งไว้ทั้งคืนเช้ามาปัสสาวะ ที่ตั้งไว้มีกลิ่นฉุนมากค่ะ ต้องถามไปอะค่ะว่าที่ทานเนี่ยค่ะ ทานพืชจืดสบายหรือว่ายังเป็นอาหารปรุงอยู่ ค่ะ
ปกติจะใช้ดอกเกลือส่วนใหญ่ค่ะ ปัจจุบันนี้คือปรับมาปรับอาหารแล้ว ใช้ดอกเกลือส่วนใหญ่ถ้าทำกับข้าวเองนะคะ จะทำจืดสนิทเลยค่ะ ยกเว้นแต่ว่าบางทีเผลอเลย ใส่แล้วลืมไปใส่อีก มันก็จะออกมาเค็มเพราะเราชินกับการกินจืดแล้ว แล้วก็เผ็ดก็ไม่ค่อยได้กินนานๆนานๆคืออยากมากๆก็จะมีกิเลส2 เม็ด2 เม็ดคือเวลาไปซื้อส้มตำนอกบ้าน ก็จะบอกว่า ใส่พริกแค่2 เม็ดพอปลาร้าน้ำปลาซีอิ๊วน้ำตาลปี๊บอะไรก็ไม่เอากุ้งก็ไม่ต้องขอแค่ส้มตำกับ ถั่วลิสง เท่านั้นเท่านั้นแหละค่ะก็ตำให้แหลกๆหน่อยเพราะว่าฟันไม่ค่อยดี ก็จะบอกเขาแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ได้ทานกุ้งแล้วก็ขอให้เขาล้างครกให้หมดเลยล้างสากด้วยเพราะว่ากลัวกลิ่นค่ะ
ค่ะ
เป็นคนไม่กินปลา ก็เขาก็จะจัดการให้แบบนี้ค่ะ
อาคิมทานน้ำเยอะไหมคะ
โอ้โหเวลาปัสสาวะมาทีนี่คือ2 ครั้งก็เท่ากับ600 ซีซีแล้วค่ะคือบรรจุใส่ขวดเลยค่ะ
ค่ะ
ทานน้ำเยอะก็ฉี่เยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่วิจิตรมีความเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
จริง จริงๆมันเป็นธรรมชาติของน้ำปัสสาวะนะฮะเวลาเราตั้งทิ้งไว้สักระยะหนึ่งมันก็จะมีกลิ่นเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้มันก็ได้หลายสาเหตุนะฮะบางที ก่อนที่เราจะทานอาหารจืดนะฮะก่อนหน้านั้นนู้นหลายๆปีแล้วเราเคยทานอาหารรสจัดมาแล้วเนี่ย มันยังมีการสะสมอยู่ในเซลล์บางทีมันยังออกไม่หมดนะครับอาจจะมีส่วนนะครับ มันตกค้างอยู่แต่ถ้าเป็นธรรมชาติของปัสสาวะนะเวลาตั้งทิ้งไว้มันก็จะมีกลิ่นเพิ่มขึ้น ทีนี้เราจะรู้ได้ว่าปัสสาวะมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นต้องลักษณะ หลังจากเราปัสสาวะมาแล้วเนี่ย ก็ลองทดสอบเลยครับว่าตอนนั้นมีกลิ่นไหมนะครับ ถ้าทดสอบแล้วณปัจจุบันไม่มีกลิ่นแล้วแต่พอตั้งทิ้งไว้มีกลิ่นมันก็เป็นธรรมชาติของน้ำปัสสาวะนะครับ ทีนี้ทานยาอะไรอยู่หรือเปล่าครับต้องถามคุณคิมด้วย ทานยาอะไรไหมครับ บางทีนอกจากอาหารแล้วบางทีเราไปทานอย่างอื่นนะมีพวกเครื่องดื่มไหมพวก ยาไหม พวกขนมไหม <laughs> ลักษณะเนี้ย นอกจากอาหารนะครับ อาจจะเป็นส่วนผสมของทำให้รสชาติของน้ำปัสสาวะมีความเข้มข้นขึ้นนะครับ
ปัสสาวะจริงๆมันก็ถ้าเราวางไว้เฉยๆใช่ไหมคะ ถ้าไม่ฉุนมากนะ
อืม
ยังไงดมมันก็ต้องมีกลิ่นค่ะดมใกล้ๆเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถ้าเกิดว่าของเรามันไม่ฉุนมากมันจะไม่ได้มีกลิ่นคลุ้งเข้ามาในห้องอะค่ะพอนึกออกไหมคะอย่างตัวเองในยเวลาปัสสาวะเนอะ
อืม อืม
ถ้าสมดุลดีอาหารดีเนี่ยวางไว้ในห้อง3-4 วันนะ ก็ลูกก็ไม่บ่นเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไปแบบว่ามีปัญหาว่าฉุนเนี่ยคือมันจะรู้เลยอะพอมันจะคลุ้งคลุ้งในห้องน้ำอะค่ะ
อืม
แบบนี้ค่ะคนนี้มันมีแต่อย่างที่อาวิจิตรบอกนั่นแหละค่ะว่าปัสสาวะยังไงมันก็ต้องมีกลิ่นฉุนเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าในปัสสาวะมันมีตัวยูเรียค่ะพอทิ้งไว้มันก็จะเป็นแอมโมเนียเนอะก็จะมีกลิ่นฉุนค่ะประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของภาชนะที่ใส่ด้วยนะคะถ้าบางทีมันมีแบคทีเรียอยู่แล้วแบบบางทีล้างไม่ได้เกลี้ยงมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะฉุนเร็วขึ้นเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
อืม ค่ะ
<laughs> เป็นธรรมชาติของเขาค่ะ ค่ะของกุ้งเดี๋ยว
อีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะเชิญค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะที่กุ้งเห็นนะคะ ถ้าเราการทานผักหรืออะไรที่มันมีกลิ่นนะคะก็ไปเลยนะคะกุ้งเคยไปทานอะไรอะ ที่มันมีกลิ่นฉุนมากๆเลยอะชะอมอะค่ะ พอฉี่ออกมามันเป็นกลิ่นชะอมเลยอะค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่า อาหารที่เราทานอะเป็นอาหารที่มีกลิ่นฉุนหรือเปล่าเพราะสังเกตเราทานอะไรอะค่ะก็จะไปตามกลิ่นอย่างนั้นเลยอะค่ะ
นอกจากทานอาหารจืดแล้วเนี่ยคุณคิดมีทานยาด้วยไหมมีทานอย่างอื่นนอกจากอาหารไหมครับที่ว่าอาจจะมีส่วนพวกเครื่องเทศพวกลักษณะเนี้ย
อ๋อไม่มีเลยค่ะไม่ได้ทานเลยค่ะมีแต่ทานนี่
อ๋อไม่ได้ทานนะครับครับ
ค่ะทานแต่น้ำสมุนไพรน้ำสมุนไพรอย่างเดียวคือเวลาที่ท้องว่างหรือกระหายน้ำก็จะจิบจิบ
ครับ
ค่ะวิจิตรขอโอกาสนะคะหัวเยอะไหมคะ
ผักที่ทานก็ ถั่วแล้วคะเออมีค่ะมีถั่วต้มที่เราต้มกับข้าวต้มเลยค่ะบางทีมันมากกว่า5 ช้อนค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทานขนมอะไรเลย ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวมันโหยค่ะก็เลยเพิ่มถั่วเข้าไปอีก
อืม
เพราะเราต้องมาทำการค้าที่ร้านแล้วต้องเดินทางไปบ้านเช้ามาเย็นกลับในระหว่างเดินทางก็ตกเย็นมานี่คือต้องแช่ถั่วทิ้งไว้แล้วก็เอามาที่ทำงานค่ะ มาทำกินที่ทำงานเลยบางครั้งสองมื้อ ถ้าทานไม่หมดก็สามมื้อ ก็อาจจะกินอาหารซ้ำค่ะ เท่าที่ทำได้เพราะว่าแถวนี้ไม่มีอาหารแบบนี้ขายต้องทำเองค่ะ
อ่ะ ก็อาจจะเป็นลองลดถั่วลงก็ได้นะคะคือ ลองดูค่ะแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะเพราะว่าอย่างส่วนตัวเนี่ยเคยตอนที่ทานอาหารสุกของแพทย์วิถีธรรมใหม่ๆอะ ก็ทานถั่วเยอะอะค่ะกลัวขาดโปรตีนนะคะรู้สึกว่าปัสสาวะตัวเองมันฉุนเนาะแล้วพอปรับไปเรื่อยๆเราก็ไม่ได้ทานเยอะมากอะ
ค่ะ อืม
มันก็จะดีขึ้นค่ะ <laughs> จะเริ่มรู้ว่าสมดุลตัวเองอยู่แค่ไหนค่ะ
แต่ อืม
ลองดูนะคะแล้วก็ถ้าถั่วลิสร้อนอย่างถั่วลิสงมันอร่อยเนาะยิ่งกินทุกวัน
ก็ ค่ะ ทานทานทานจนเพลินเลยค่ะ
ก็จะ
ครับ
ค่ะลองดูนะคะ
อันนี้ก็คือ
ค่ะ
สาเหตุหลายๆสาเหตุนะที่เราคุยกันว่าเป็นต้นเหตุของทำให้น้ำปัสสาวะมันมีกลิ่นนะครับอะไร
อืม ค่ะค่ะ
ยังมีอีกเหตุหนึ่งนะฮะคุณคิม
ค่ะ
ทานน้ำน้อยไปไหมครับ
แล้ว
<laughs> ถ้าทานน้ำน้อยนี่บางทีทำให้ทำปัสสาวะมันเข้มข้นนะอาจจะมีกลิ่นได้นะ
เนาะ อ
อาจ๋จะทานน้ำมากมากไม่พอครับ
อบางที บางทีก็กินจนปัสสาวะออกมาเป็น ครึ่งขวดเลยค่ะ
เลย
ค่ะ บางวันคืองานเยอะก็อาจจะไม่ได้กินน้ำเลย
อ่า ครับ
อาจจะใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้ มีในแชทนะฮะ น่าจะน้องหมูแฝดในแชทมาบอกว่าบางครั้งอ่ะก็มี
ค่ะ
ความกังวลใจทำให้น้ำปัสสาวะมีกลิ่นได้นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นของน้องหมู
อ๋อเป็นได้ค่ะค่ะ
ในทางแชทนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วมันมีหลายสาเหตุนะที่ทำให้น้ำปัสสาวะมีกลิ่นฉุนนะครับ ก็ลองค่อยๆไล่ดูนะฮะว่าเอ๊ะน่าจะอันไหนอันไหนลองดูครับ
ค่ะ ค่ะแล้ว
มันเป็นมานานหรือยังครับ
ค่ะ
มันเป็นมานานหรือยังครับ
ก็เพิ่งจะสังเกตค่ะเพิ่งจะสังเกตเพราะว่าปกติแล้วคือจะดื่มหมดเลยจะดื่มหมดออกมาก็ดื่มหมด
อ๋อ <laughs> แต่ในขณะดื่มไม่ฉุนใช่ไหมฮะ
ว่า วันนี้จะเก็บไว้จะดูว่าเออตอนเช้ามามันจะมีตะกอนมีตะกันมีอะไรไหมคือมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ดูว่าปกติแล้วเวลาเรากรองน้ำจากน้ำประปาเนี่ยมันจะมีขุ่นๆเราก็เลยอยากจะรู้ว่าปัสสาวะของเราเนี่ยพอออกมาแล้วมันจะมีขุ่นเหมือนน้ำประปาไหม